Welcome back to my YouTube Channel Mobile Zone วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยจากค่ายในตำนาน นั่นก็คือ Nokia Dragon Pro 5G 2026 สมาร์ทโฟนที่หลายคนบอกว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของโนเกียที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์สุดหรูและพลังประมวลผลที่เหนือระดับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Nokia Dragon Pro 5G มาพร้อมตัวเครื่องที่ใช้วัสดุโลหะผสมกระจก Gorilla Glass Victus 3 ที่ให้ความแข็งแรงและความพรีเมียมสุดๆ ด้านหลังถูกออกแบบให้สะท้อนแสงเหมือนเกล็ดมังกรที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ สีที่เปิดตัวมีทั้งหมด 4 สีได้แก่ Dragon Black Ice Silver Aurora Blue และ Fire Red ซึ่งแต่ละสีก็สวยโดดเด่นไม่แพ้กัน หน้าจอของรุ่นนี้ใช้จอ AMOLED 6.9 นิ้วความละเอียด 2K บวกพร้อม Refresh Rate 144 Hz ที่ลื่นไหลสุดยอดการแสดงผลสีคมชัดและสดใสมากเหมาะกับการดูหนังเล่นเกม หรือใช้งานทั่วไปได้อย่างเพลิดเพลิน ตัวขอบจอบางเฉียบแบบเกือบไร้ขอบทำให้ได้พื้นที่การแสดงผลที่เต็มตามากยิ่งขึ้น ในด้านของประสิทธิภาพ Nokia Dragon Pro 5G มาพร้อมกับชิป Snapdragon 8 Gen 4 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทรงพลังระดับแฟลกชิป ทำงานร่วมกับแรม 16 GB และรอมสูงสุด 1 TB ทำให้การเล่นเกมกราฟิกหนักๆ การตัดต่อวิดีโอ หรือการเปิดหลายแอปพร้อมกันเป็นไปอย่างลื่นไหลไม่มีสะดุด ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 รุ่นปรับแต่งพิเศษที่เน้นความเร็ว ความเสถียรและความปลอดภัย กล้องก็เป็นอีกจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้ เพราะมาพร้อมกล้องหลัง 200 ล้านพิกเซลจากเลนส์ไซส์ที่ให้ความคมชัดระดับโปรพร้อมกล้อง ultra wide 64 MP และ telephoto 48 MP รองรับการซูมแบบ optical 10x ที่ชัดมาก แม้ในที่ไกลส่วนกล้องหน้าให้มา 64 MP สำหรับการเซลฟี่ที่คมชัดทุกแสงทุกมุม ภาพถ่ายกลางคืนดีขึ้นมากด้วยเทคโนโลยี AI Night Vision 3.0 ในด้านของแบตเตอรี่ Nokia Dragon Pro 5G มาพร้อมความจุ 7,200 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงรองรับชาร์จไว 120W และชาร์จไร้สาย 60W เรียกได้ว่าชาร์จเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถใช้งานได้ทั้งวัน และยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนเกินไป แม้จะใช้งานต่อเนื่องนานๆ การเชื่อมต่อแน่นอนว่ารองรับ 5G เต็มรูปแบบ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 และ NFC ครบถ้วนส่วนระบบเสียงมีลำโพงคู่สเตอริโอพร้อม Dolby Atmos ให้เสียงที่ดังคมชัดและมิติเสียงรอบทิศทางสุดยอด สำหรับฟีเจอร์พิเศษโนเกียยังเพิ่มระบบ AI Smart Sense ที่สามารถปรับแต่งประสิทธิภาพของเครื่องให้เหมาะกับการใช้งานของผู้ใช้ เช่นถ้าเล่นเกมระบบจะปรับให้ชิปทำงานเต็มพลัง แต่ถ้าใช้งานทั่วไปก็จะปรับให้ประหยัดพลังงานขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ฉลาดและช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องได้ดีมาก โดยรวมแล้ว Nokia Dragon Pro 5G 2026 ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่รวมความคลาสสิกของแบรนด์ในตำนานเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคได้อย่างลงตัว ทั้งดีไซน์หรูกล้องสุดเทพประสิทธิภาพแรงทะลุขีดจำกัดและแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน เป็นการกลับมาที่น่าจับตามองที่สุดของโนเกียในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ ใครที่เป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหามือถือ flagship ที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น Nokia Dragon Pro 5G 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MOBILE ZONE ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ